สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะบีมารีวิวรถเข้าใหม่นะคะสำหรับแบรนด์นี้เนี่ยยอดขายอันดับหนึ่งกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับ Isuzu นะคะ คันนี้เป็น Isuzu D-Max 1.9 LDA นะคะ เป็นตัว Ddi Hi-Lander นะคะ เป็นรถกระบะแคปตัวยกสูง รถปี 2022 นะคะ เลขไมล์เพียงแค่ 18,000 กิโลเมตรเท่านั้นเอง เพิ่งเข้ามากันใหม่ๆเลยนะคะสำหรับใครที่มองหารถกระบะเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้นะคะแนะนำอีกหนึ่งคันเลยสภาพสวยกริบสภาพป้ายแดงกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวบีพาชมรายละเอียดรอบๆคันกันก่อนดีกว่าค่ะ เริ่มกันจากไฟคู่หน้านะคะ ไฟคู่หน้าจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ daytime นะคะ จะมาคู่กับไฟตัดหมอกให้เรียบร้อย กระจังหน้าจะเป็นโครเมียมนะคะ ตรงกลางก็ประดับด้วยสัญลักษณ์ของยี่ห้อเขาเลยเนาะ คันนี้นะคะ คุณลูกค้าจะได้เป็นล้อแม็กแต่งมาแล้วเรียบร้อยขอบ 18 นะคะ ตัวยางดอกลึกๆใช้งานได้อีกยาวๆเลย มีชุดบันไดข้างมาให้เรียบร้อย คันนี้มีไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างนะคะ มือจับเปิดประตูเป็นสีโครเมียมนะคะ คันนี้ตัวรถเป็นสีขาว นะคะ สวยมากๆ มีแม็ก liner มาให้เรียบร้อย มีกล้องมองหลังนะคะ มีเซ็นเซอร์กะระยะให้ตอนถอยด้วยนะคะ ใช้งานได้สะดวกมากๆเลยคันนี้ ใครที่ขับไม่เก่งถอยไม่เก่ง อันนี้ก็สามารถขับคันนี้ได้นะคะ เป็นรถเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ขับง่ายด้วย คันนี้นะคะพวงมาลัยเป็น multifunction ในส่วนของ เครื่องเสียงเนี่ยจะเป็นจอ touch screen นะคะ รองรับนะคะ FM AM เชื่อมต่อบลูทูธได้ AUX ได้นะคะ ตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ระบบแอร์อนาล็อก คันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 18,000 กิโลเมตรเท่านั้น ในส่วนของตัวเบาะเนี่ย คุณลูกค้าจะได้เป็นเบาะทรงสปอร์ตนะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำ ผ่านการใช้งานมาน้อยมากนะคะ ตะเข็บไม่แตกไม่เยิน ในส่วนของแคปเนี่ยคุณลูกค้าก็สามารถเปิดได้แบบนี้เลยนะคะ พื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะนะคะคันนี้คุณลูกค้าได้ไปก็คือคุ้มเหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงเลยนะคะ เดี๋ยวบีพาชมห้องเครื่องของรถคันนี้กันดีกว่าค่ะ เรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ คันนี้ได้เป็นเครื่อง 1,900 ซีซี เป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เครื่องแห้งไม่มีคราบเยิ้มคราบน้ำมัน รอย QC รอยสี mark จุดต่างๆ ที่มาจากโรงงานอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ คันหน้าเดิมๆนะคะ ไม่บิดไม่เบี้ยว สภาพรถการันตีได้เลยว่าสวยเดิม ไม่มีพลิกคว่ำจม ชนหนักจมน้ำมาก่อนแน่นอนนะคะ เพจรถนะคะอยู่ครบสมบูรณ์หัวน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยขยับรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาก่อนนะคะ ฉนวนกันร้อนไม่ขาดไม่เยิน สภาพสวยกริบเหมือนน้องๆป้ายแดงเลยนะคะได้รถสภาพป้ายแดงในราคามือสองกันเลยนะคะสำหรับคันนี้คุณลูกค้าที่สนใจนะคะโทรหาบีได้เลยค่ะที่เบอร์ 064-768-6572 หรือจะแอดไลน์มาก็ได้นะคะจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ให้ใต้โพสต์กดลิงก์และแอดไลน์มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ตลอดเลยนะคะลูกค้าที่อยู่ในเขตต่างจังหวัดนะคะหรือกรุงเทพปริมณฑลไม่สะดวกเดินทางเข้ามาที่ร้านนะคะมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ทั่วประเทศนะคะมีบริการส่งรถให้คุณลูกค้าทั่วประเทศเช่นกันนะคะ คันนี้ออกรถฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะมีเครดิตหรือไม่มีเครดิตก็สามารถออกรถฟรีดาวน์ได้ทักมาคุยมาปรึกษากันก่อนได้นะคะ คันนี้ Isuzu D-Max นะคะ 1.9 LDA Ddi นะคะตัวเป็นตัว Hi-Lander นะคะเป็นรถกระบะแคบยกสูงเกียร์ออโต้รถปี 2022 เลขไมล์เพียงแค่ 18,000 กิโลเมตรเท่านั้น ผ่อนได้นานสูงสุด 84 งวดเลยนะคะใครที่สนใจก็ทักเข้ามาได้เลยใครที่ชอบคลิปนี้กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดการติดตามชมเดี๋ยวจะเอารถใหม่ๆนะคะมาลงเป็นคลิปให้ดูกันเรื่อยๆเลยนะคะฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบคุณมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ